แต่ไม่รู้จะลงอีท่าไหนเพราะมันไปเซ็นเจอที่โฉนดนะ ท่านนายกลองดูฝนน้ำมามันก็ทบใหม่มามันก็ท่วมมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วถ้า
เมื่อคืนนะช่วงเวลาตี 1 ถึงตี 4เนี่ยก็มีน้ำฝนตกหนักจากพายุ
ครับท่านนายอำเภอกับพี่น้อง แล้วก็ท่านนายกท่าน นายอำเภอท่านปลัด พอแตน โทรไปบอกว่า50หลังคาเรือนแต่ที่เขาก่อนเนี่ย ทางสื่อมวลชนทาง ไทยรัฐเนี่ยไทยรัฐฟังท่านนายกพูดถึงว่าถนน คลองน้ำเส้นนี้4 กิโลมันเป็นคลองด้วนมันมาจดอยู่ที่นี้ นะครับแล้วก็ ครับ เดี๋ยวไปศึกษากันสิ
แจกที่บ้าน
เดี๋ยวหนังสือมาเนาะ เดี๋ยวเดินไปดูเด็กตรงนี้หน่อยไปดูน้ำมันท่วม แต่ต้องระวังนะนี่ฝนมันจะมาอีกอะเนาะคุณยาย
เดี๋ยวท่านผู้ว่าจะมาหางบทำฝายให้ต่อไป
เดี๋ยวงบนี่แหละต้นปีเนี่ยพฤศจิกาธันวานี่ แต่มันฝนมันก็ยังไม่หยุดนะมันก็ต้องระวังเลยเนาะ เอาเนาะเอาที่นี่ระวังตัวเนาะดู
รีบมา สร้างป่าที่ไหนครับเซ็นทรัลหรือที่ไหน
เดี๋ยว
มาดู โทษนะครับแป๊บนึงครับ มาที่ไหน
ใส่ถุง
น้ำท่วม
โล3อาจจะเป็นปลาดุกรัสเซียไอ้พวกนี้แหละ รัสเซียกับอเมริกา
เอาทอดจังไอ้น้ำยัง
ช่วยผมนี่ก่อน อยู่ที่นั่นอยู่นี่ แต่ต้องระวังนะนี่ฝนมันจะมาอีกอะเนาะคุณยาย
เดี๋ยวท่านผู้ว่าจะมาหางบทำฝายให้ต่อไป